คุณเคยเจอไหม ลูกเขยที่กวนประสาทได้โล่ กับแม่ยายที่ฝีปากก็ไม่เป็นสองรองใคร นี่คือเรื่องราวของคู่ปรับในบ้านที่จะมาสร้างทั้งเสียงหัวเราะและน้ำตา แต่บทสรุปของสงครามครั้งนี้จะจบลงอย่างไร กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับ แสงแดดยามสายของวันสาดส่องหน้าต่างกระทบฝาบ้านไม้เก่า แต่เสียงที่ดังที่สุดในบ้านสวนริมคลองหลังนี้ กลับไม่ใช่เสียงไก่ขันหรือนกร้อง หากแต่เป็นเสียงแปดหลอดของแม่ยุพาที่กำลังแผดลั่นไปทั่วบริเวณ ไอ่สัน ไอ่สัน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมยังไม่ลุกอีก ที่ฉันสั่งไว้เมื่อวานว่าให้ไปใส่ปุ๋ยสวนทุเรียนแต่เช้า ลืมไปหมดแล้วหรือยังไง เสียงบ่นยาวยังคงดำเนินต่อไปไม่หยุดพัก จนกระทั่งร่างสูงโปร่งของลูกเขยตัวดี เดินขยี้ตาออกมาจากห้องนอนในสภาพงัวเงียเต็มที่ ไอ่สันยกมือขึ้นหาว ก่อนจะฉีกยิ้มกวนประสาทส่งไปให้แม่ยาย โธ่แม่ ใครจะไปลืมลงล่ะครับ แต่พอดีเมื่อคืนผมฝันดีไปหน่อย ฝันว่ากำลังนั่งนับเงินให้แม่อยู่เลย แบงค์ม่วงเป็นปึกๆ กองท่วมหัว มันเยอะจนนับไม่เสร็จ ขืนรีบตื่นก่อน เดี๋ยวเงินในฝันมันหายหมด อดรวยกันพอดีสิครับแม่ คำตอบของลูกเขยทำเอาแม่ยุพาแทบควันออกหู ปากดีนักนะแก เงินในฝันมันจะไปสู้ปุ๋ยในสวนได้ยังไงเล่า ทุเรียนมันไม่งอกลูกออกมาเป็นทองคำเองนะเว้ย ก่อนที่สมรภูมิย่อมๆ จะลุกลามไปมากกว่านี้ มาลีผู้เป็นภรรยาและลูกสาวคนเล็กของแม่ยุพา ก็เดินออกมาจากในครัว พร้อมกับส่งยิ้มหวานมาให้ แม่จ๋า พี่สัน ใจเย็นๆ กันก่อนนะจ๊ะ ข้าวเช้าเสร็จแล้ว มาทานข้าวกันดีกว่านะ เพียงเท่านั้น ทั้งแม่ยายและลูกเขยก็ยอมสงบศึกลงชั่วคราว แล้วเดินมานั่งที่โต๊ะอาหาร แต่บรรยากาศแห่งการปะทะคารมก็ยังไม่จางหายไปไหน แม่ยุพาวางช้อนลงเสียงดัง ก่อนจะเปรยขึ้นมาลอยๆ เฮ้ย นึกแล้วก็ชื่นใจแทนพี่สาวแกเขานะมาลี ดูพี่เขยแกสิไอ่สัน พี่เกริกลูกกำนัน พี่ชาติลูกตำรวจ เขาตื่นแต่ไก่โฮ ไปตรวจงานในไร่เป็นพันๆ ไร่ ไม่เห็นจะต้องให้ใครมาตะโกนเรียกให้เสียน้ำลายเหมือนแกเลย ไอ่สันที่กำลังตักข้าวเข้าปากถึงกับชะงัก ก่อนจะสวนกลับทันควัน โธ่แม่ อย่าเอาผมไปเทียบกับพี่เขยสิครับ คนรวยมีเงินเป็นร้อยล้าน เขาก็ต้องรีบตื่นไปเฝ้าสมบัติเขาน่ะถูกแล้ว แต่คนจนๆ อย่างผมนี่สิ ไม่มีอะไรให้เฝ้า ก็นอนเอาแรงให้เต็มที่ ไว้หาเงินมาให้เมียกับแม่ยายใช้อย่างสบายใจไงครับ พูดจบ ไอ่สันก็ตักแกงส้มปลาช่อน ซึ่งเป็นของโปรดไปใส่ในจานของแม่ยาย พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง เอ้า กินเยอะๆ นะครับแม่ จะได้มีแรงบ่นผมไปอีกนานๆ คำพูดที่ทั้งกวนประสาทและเอาใจในคราวเดียวกัน ทำให้แม่ยุพาที่ตั้งท่าจะด่ากลับต้องชะงัก อยากจะเอ็ด แต่ก็แอบอมยิ้มอยู่ในใจกับความช่างประจบของมัน ไม่นานนัก ป้าสมจิตเพื่อนบ้านก็แวะมาทักทายที่ชานบ้าน เมื่อวงสนทนาเริ่มขึ้น แม่ยุพาก็ไม่พลาดที่จะถือโอกาสอวดลูกเขยคนโปรดทั้งสองอย่างภาคภูมิใจ ลูกเขยคนโตกับคนรองฉันจะมาเยี่ยมจากในเมืองโน่นน่ะจ้าพี่สมจิต เขาว่าจะมาคุยเรื่องจะซื้อที่ขยายกิจการเพิ่ม เห็นว่ากำลังไปได้สวยเลยล่ะ ไอ่สันที่กำลังล้างจานอยู่หลังบ้านได้ยินทุกถ้อยคำอย่างชัดเจน รอยยิ้มขี้เล่นบนใบหน้าของเขาจางลงเล็กน้อย พลันเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นขัดจังหวะ มาลีเดินไปรับสายและพูดคุยอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะวางสายแล้วหันมาบอกข่าวใหญ่ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมสุข แม่จ๋า พี่มะลิกับพี่มะปรางโทรมาบอกว่าวันเสาร์นี้จะพาพี่เขยมาเยี่ยมเราที่บ้านจริงๆ นะจ๊ะ แววตาของแม่ยุพาเป็นประกายเจิดจ้าด้วยความดีใจสุดขีด ในขณะที่ไอ่สันซึ่งได้ยินบทสนทนาทั้งหมดนั้น กลับมีสีหน้าเรียบเฉยอย่างผิดปกติ แววตาของมันที่มองตรงมานั้น ฉายแววบางอย่างที่ลึกล้ำจนยากจะคาดเดา ราวกับว่ามันกำลังวางการต้อนรับครั้งใหญ่นี้อยู่ในใจเงียบๆ เพียงคนเดียว วันเสาร์ที่รอคอยมาถึง บรรยากาศภายในบ้านสวนริมคลองคึกคักมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างถนัดตา แม่ยุพาตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง บรรจงแต่งตัวด้วยผ้าไหมสีชมพูสดใสที่เก็บไว้ในตู้มานานปี ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มกว้างอยู่ตลอดเวลา เพื่อรอต้อนรับลูกสาวและลูกเขยคนโปรด แต่สิ่งที่แปลกไปในเช้านี้คือความเงียบขรึมของไอ่สัน มันลุกขึ้นมาช่วยมาลีปัดกวาดเช็ดถูบ้าน จัดเตรียมสำรับกับข้าวอย่างขะมักเขม้น ไม่มีเสียงพูดจายียวน กวนประสาท หรือต่อปากต่อคำกับแม่ยายเหมือนเช่นทุกวัน ความสงบเสงี่ยมผิดปกติของมันทำให้แม่ยุพาอดที่จะค่อนแคะไม่ได้ แหม ทีอย่างนี้ทำตัวเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนเชียวนะไอ่สัน พอพี่เขยแกจะมา ทำตัวเป็นใบ้ไปเลยหรือไง ปากคอที่เคยเราะร้ายมันหายไปไหนหมดละ ไอ่สันเพียงแค่หันมายิ้มบางๆ โดยไม่ตอบโต้อะไร ยิ่งสร้างความหงุดหงิดใจให้แม่ยายยิ่งนัก ไม่นานนัก รถเก๋งคันหรูสองคันก็แล่นเข้ามาจอดเทียบที่หน้าบ้าน กรึก ลูกเขยคนโตผู้เป็นถึงลูกชายกำนัน ก้าวลงมาจากรถในชุดเสื้อเชิ้ตเรียบโก้ ตามมาด้วยชาติ ลูกเขยคนรองมาดในเครื่องแบบตำรวจนอกเวลาทำงาน ทั้งสองคนหอบหิ้วกระเช้าของฝากราคาแพงเข้ามาในบ้าน ก่อนจะยกมือไหว้แม่ยายอย่างนอบน้อมและอ่อนโยน สวัสดีครับคุณแม่ ไม่ได้มาเยี่ยมเสียนาน สบายดีนะครับ บทสนทนาเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ เกริกเล่าถึงโครงการขยายรีสอร์ทแห่งใหม่ของพ่อกำนันที่กำลังไปได้ด้วยดี ส่วนชาติก็เล่าถึงผลงานชิ้นโบแดงในการนำทีมเข้าจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ได้สำเร็จ แม่ยุพานั่งฟังด้วยแววตาเป็นประกายระยิบระยับ ใบหน้าเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจในตัวลูกเขยทั้งสองคน ไอ่สันเดินถือน้ำเย็นออกมาเสิร์ฟให้พี่เขยทั้งสอง ก่อนจะเอ่ยขึ้นทำลายบรรยากาศจริงจังนั้นด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร โห พี่เกริกนี่สุดยอดไปเลยนะครับ บริหารงานใหญ่โตขนาดนี้ อีกหน่อยผมคงต้องขอไปฝากตัวเป็นลูกน้องบ้างแล้ว ส่วนพี่ชาติก็เท่จริงๆ ครับ เป็นตำรวจมือปราบผู้ผดุงความยุติธรรม ดีนะที่หมู่บ้านเรามีแต่คนดีๆ ไม่มีโจรผู้ร้าย ไม่งั้นคงลำบากแย่ คำพูดที่ดูเหมือนเป็นการชื่นชมธรรมดา แต่กลับมีนัยบางอย่างซ่อนอยู่ ทำให้เกริกกับชาติที่กำลังจะยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ถึงกับชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะแห้งๆ แก้เก้อไป เมื่อถึงเวลารับประทานอาหาร แม่ยุพาก็พยายามเป็นฝ่ายชงเรื่องสนทนา ชี้ชวนให้ลูกเขยได้แสดงวิสัยทัศน์และความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ทุกครั้งที่บรรยากาศกำลังจะเข้าสู่โหมดจริงจัง ไอ่สันก็จะคอยแทรกขึ้นมาด้วยเรื่องตลกไร้สาระ พูดถึงเรื่องที่ดินแล้วก็นึกขึ้นได้ เมื่อวานผมเพิ่งไปดูไก่ชนตัวใหม่มา สร้อยสวยแข้งเด็ด ท่าทางจะตีเก่งน่าดู หรือไม่ก็ เอ๊ะ พี่ชาติครับ ปลาช่อนในคลองหลังบ้านเราช่วงนี้ชุมจริงๆ เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้น น่าจะเอาไปทำต้มยำอร่อย ความพยายามของไอ่สันในการเปลี่ยนเรื่องสำคัญให้กลายเป็นวงสนทนาบ้านๆ ทำให้แม่ยุพารู้สึกเสียหน้าและเริ่มมีน้ำโหขึ้นมาทีละน้อย จนกระทั่งเหตุการณ์เดินทางมาถึงจุดแตกหัก เมื่อความอดทนของแม่ยุพาสิ้นสุดลง เธอกระแทกช้อนลงบนจานข้าว ก่อนจะพูดเปรยขึ้นมาลอยๆ แต่น้ำเสียงนั้นจงใจให้ทุกคนบนโต๊ะได้ยินอย่างชัดเจน คนเรานะนะ มีมือมีตีนเหมือนกัน แต่ทำไมวาสนามันถึงได้ต่างกันนักก็ไม่รู้ คำพูดประโยคนี้ราวกับคมมีดที่กรีดลึกลงไปกลางใจของไอ่สัน มันวางช้อนในมือลงเสียงดัง ก่อนจะค่อยๆ ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง จ้องมองหน้าแม่ยายของตนด้วยแววตาแข็งกร้าว แววตาที่ทุกคนในที่นั้นไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยในชีวิต ที่แม่พูดหมายถึงผมใช่ไหมครับ น้ำเสียงของไอ่สันสั่นเครือ แต่แฝงด้วยความน้อยใจอย่างปิดไม่มิด บรรยากาศครึกครื้นบนโต๊ะอาหารพลันเงียบสงัดลงในบัดดล ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขากับแม่ยุพาเป็นตาเดียว เกริกกับชาติมีสีหน้าลำบากใจอย่างเห็นได้ชัด ได้แต่วางช้อนส้อมลงอย่างเงียบๆ ขณะที่มะลิกับมะปรางก็ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ทำอะไรไม่ถูก ความตึงเครียดลอยฟุ้งอยู่ในอากาศจนแทบจะหายใจไม่ออก แม่ยุพาเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย พยายามรักษาท่าทีไว้ แม้ในใจจะเริ่มสั่นไหว แล้วแกร้อนตัวทำไมล่ะ ฉันก็พูดลอยๆ ของฉันไป ใครอยากจะรับก็รับไปสิ คำตอบนั้นราวกับไฟที่สาดลงบนกองน้ำมัน ไอ่สันกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน ก่อนจะระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นมานานออกมา ผมมันจน ผมมันไม่มีวาสนาเหมือนพี่เขย แต่แม่เคยเห็นไหมว่าใครที่อยู่ดูแลแม่ที่นี่ทุกวัน ใครที่ไม่เคยทิ้งแม่ไปไหน ทุกคนบนโต๊ะถึงกับสะดุ้งกับเสียงตะคอกของเขา เวลาแม่ปวดหัวตัวร้อนตอนกลางดึก ใครมันวิ่งหายาให้ เวลาแม่ลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ไหว ใครมันคอยพยุง แล้วเวลาที่แม่เหงา ไม่มีลูกคนไหนกลับมาหา ใครมันคอยชวนคุย ชวนทะเลาะอยู่ตรงนี้ ไม่ให้แม่ต้องเป็นโรคซึมเศร้า ถ้อยคำทุกคำพรั่งพลูออกมาจากความรู้สึกส่วนลึกที่ถูกเก็บกดมานาน มันคือความจริงที่ทุกคนในที่นั้นปฏิเสธไม่ได้ แม่ยุพาทั้งโกรธทั้งเสียใจจนน้ำตาคลอเบ้า ความรู้สึกผิดแล่นปราดเข้าโจมตีหัวใจ แต่ทิฐิก็ทำให้เธอยอมรับมันไม่ได้ แก แกกล้าด่าฉันเหรอไอ่สัน แกหาว่าฉันเป็นภาระของแกใช่ไหม ที่แกทำทุกวันนี้ก็เพราะแกมันไม่มีปัญญาไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้เหมือนคนอื่นเขาต่างหาก สงครามน้ำลายปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ไม่มีใครยอมลงให้ใคร ต่างฝ่ายต่างสาดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจใส่กันไม่ยั้ง มาลีพยายามเข้ามาห้ามปรามทั้งน้ำตา แม่จ๋า พี่สัน พอเถอะจ้ะ อย่าทะเลาะกันเลยนะ แต่เสียงของเธอกลับเบาหวิวเกินกว่าจะหยุดพายุอารมณ์ของคนทั้งคู่ได้ ในที่สุดเมื่อเห็นว่าสถานการณ์เลวร้ายเกินกว่าจะแก้ไข มาลีที่นั่งนิ่งมานานก็ทุบโต๊ะดังปั้ง จนทุกคนตกใจและหันมามองเธอเป็นตาเดียว พอได้แล้วทั้งสองคนเลย น้ำเสียงของเธอเด็ดขาดและเฉียบคมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอสูดหายใจลึกๆ แล้วประกาศคำตัดสินที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึง ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันลำบากใจกันขนาดนี้ งั้นแม่ก็ย้ายไปอยู่กับพี่มะลิที่บ้านในเมืองสักพักแล้วกันนะคะ จะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย คำประกาศสิทธิ์ของมาลีเปรียบดังสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางวงข้าว แม่ยุพาตัวแข็งทื่อ อ้าปากค้าง ราวกับไม่เชื่อหูตัวเอง ส่วนไอ่สันที่เคยยืนตะโกนเสียงดังเมื่อครู่ บัดนี้กลับยืนนิ่งราวกับถูกสาปให้เป็นหิน ความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดมลายหายไปในพริบตา เหลือเพียงความว่างเปล่าเข้ามาแทนที่ การจากลาที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ แต่ใครเลยจะล่วงรู้ได้ว่า เบื้องหลังความเงียบสงบที่กำลังจะมาถึงนั้น กลับมีพายุลูกใหญ่แห่งความคิดถึงและความเจ็บปวดซ่อนตัวอยู่ ชีวิตใหม่ของแม่ยุพาเริ่มต้นขึ้นในคฤหาสน์หลังใหญ่โตโอ่อ่าของมะลิและเกริก ทุกอย่างรายล้อมไปด้วยความหรูหราและความสะดวกสบายที่เธอไม่เคยได้สัมผัส มีเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ มีโทรศัพท์จอแบนขนาดใหญ่ และมีห้องนอนส่วนตัวที่กว้างขวาง ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบราวกับภาพฝันในตอนแรก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ความสมบูรณ์แบบนั้นกลับเริ่มกัดกินหัวใจของเธออย่างช้าๆ สิ่งที่บ้านหลังนี้ขาดหายไปคือ ชีวิต เกริกกับมะลิออกไปทำงานตั้งแต่เช้ามืด กลับมาอีกทีก็มืดค่ำ บทสนทนาบนโต๊ะอาหารมีเพียงไม่กี่คำที่ถามไถ่ตามหน้าที่ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายเข้าห้องนอนของตัวเอง ที่นี่ไม่มีเสียงโวยวาย ไม่มีเสียงเพลงลูกทุ่งเปิดคลอตอนทำกับข้าว และที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครคอยพูดจายียวนกวนประสาทให้เธอได้ปวดหัวเล่น ความเงียบสงัดที่เธอเคยโหยหา บัดนี้มันกลับกลายเป็นความเงียบเหงาที่น่าใจหาย ในขณะเดียวกันที่บ้านสวนริมคลองหลังเก่า ไอ่สันก็กำลังเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าอย่างประหลาด บ้านที่เคยมีเสียงแม่ยายบ่นจอแจ้ตั้งแต่เช้าจรดเย็น บัดนี้กลับเงียบเชียบจนวังเวง เขาลองเปิดเพลงดังๆ หวังจะให้บรรยากาศมันครึกครื้นขึ้นมาบ้าง แต่เสียงเพลงกลับฟังดูไม่สนุกเหมือนเก่า จะกินข้าวแต่ละมื้อก็รู้สึกว่ากับข้าวฝีมือมาลีที่เคยกินว่าอร่อยนักหนา มันกลับจืดชืดไร้รสชาติไปเสียอย่างนั้น ทั้งที่มันก็เป็นรสชาติเดิมที่เขาคุ้นเคยมาตลอดหลายปี เขาเพิ่งตระหนักได้ในตอนนี้เองว่า เสียงบ่นของแม่ยายนั้นเปรียบเสมือนเครื่องปรุงรสพิเศษที่ทำให้ชีวิตของเขามีสีสันและไม่น่าเบื่อ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เมฆฝนดำทะมึนตั้งเค้ามาแต่ไกล ไม่นานพายุก็โหมกระหน่ำลงมาอย่างหนักหน่วง เสียงฟ้าร้องคำรามกึกก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ด้วยความเป็นห่วง มะลิจึงรีบโทรศัพท์ไปหาน้องสาว มาลี ที่บ้านฝนตกหนักไหม หลังคาบ้านแม่ตรงห้องครัวที่เคยรั่วซึมเป็นอะไรหรือเปล่า พี่เป็นห่วงจัง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่มาลีจะตอบกลับมาด้วยความประหลาดใจ ไม่นี่พี่ ไม่รั่วเลยสักนิด พี่สันเพิ่งปีนขึ้นไปซ่อม เขาบอกว่าเห็นเมฆตั้งเค้ามาแปลกๆ กลัวพายุจะเข้าก็เลยรีบซ่อมไว้ก่อน มะลิวางสายแล้วเดินนำเรื่องที่ได้ยินมาเล่าให้แม่ยุพาฟัง คำพูดของลูกสาวทำเอาแม่ยุพาถึงกับนิ่งอึ้งไป เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอ่สันแอบขึ้นไปซ่อมหลังคาให้เงียบๆ ภาพเก่าๆที่มันเคยแอบทำอะไรดีๆให้ แต่แสดงออกด้วยท่าทีปากแข็งและไม่ใส่ใจ ก็พลันผุดขึ้นมาในหัวใจของเธอ ทั้งเรื่องที่มันแอบเอาสมุนไพรมาใส่ในโอ่งน้ำ เรื่องที่แอบซักผ้าให้แต่แกล้งบ่นว่าไม่ชอบกลิ่นเหม็นอับ หรือเรื่องที่มันแอบไปตัดกิ่งไม้ใหญ่ที่พาดอยู่บนหลังคาบ้าน เพราะกลัวมันจะหักโค่นลงมาทับ คืนนั้นแม่ยุพานอนไม่หลับ ท่ามกลางความเงียบสงบของห้องนอนหรู เธอกลับได้ยินเสียงในอดีตดังก้องอยู่ในหัว เธอคิดถึงเสียงด่าทอ คิดถึงการต่อปากต่อคำ และคิดถึงไอ้ลูกเขยที่เธอเป็นคนผลักไสออกมาด้วยตัวเอง ความรู้สึกผิดเริ่มเกาะกลุ่มหัวใจของเธออย่างช้าๆ ชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรือว่าสิ่งที่เธอคิดและตัดสินไอ่สันมาโดยตลอด มันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด หลายคืนผ่านไปที่ไอ่สันต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบเหงาที่กัดกินหัวใจ ในที่สุดกำแพงแห่งความปากแข็งของเขาก็พังทลายลง คืนหนึ่ง ขณะมองเก้าอี้ไม้ตัวโปรดของแม่ยายที่บัดนี้ว่างเปล่า เขาก็หันไปพูดกับมาลีด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มาลี พี่คิดถึงแม่ว่ะ หยดน้ำตาใสๆคลออยู่ที่หน่วยตาของชายผู้ไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น เขาสารภาพความรู้สึกทั้งหมดที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา ที่ผ่านมา ที่พี่ต้องแกล้ง ที่พี่ต้องกวนประสาทแม่ตลอด ก็เพราะพี่กลัว พี่กลัวว่าแม่จะเหงาเหมือนพ่อของพี่ พ่อที่ตรอมใจตายไปอย่างช้าๆ หลังจากที่แม่พี่เสียไป พี่แค่อยากให้บ้านเรามันมีชีวิตชีวา อยากให้แม่ได้หัวเราะ ได้ตะโกนด่าทอ ดีกว่าต้องมานั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียว มาลียิ้มรับทั้งน้ำตา เธอเดินเข้าไปสวมกอดสามีจากด้านหลัง และซบหน้าลงบนแผ่นหลังที่กว้างใหญ่ของเขา เธอรู้มาตลอดว่าภายใต้ท่าทีที่ยียวนกวนประสาทนั้น ซ่อนไว้ซึ่งหัวใจที่รักและเป็นห่วงแม่ของเธอมากแค่ไหน ฉันรู้จ้ะพี่ ฉันรู้มาตลอด และฉันก็คิดเหมือนกัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ควรจะทำมาตั้งนานแล้ว เธอเดินไปหยิบโทรศัพท์บ้านขึ้นมา กดเบอร์โทรไปยังบ้านของพี่สาวคนโต เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในบ้านหลังใหญ่ของมะลิทำให้หัวใจของแม่ยุพาที่กำลังนั่งเหม่อลอยอยู่ เต้นระรัวขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เธอรับสายด้วยมือที่สั่นเทา ฮัลโหล ปลายสายคือเสียงของมาลี ลูกสาวคนเล็กของเธอ แม่จ๊ะ สบายดีไหม คือ มาลีเว้นจังหวะไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะพูดประโยคสำคัญออกมา พี่สันเขาบ่นคิดถึงแม่นะจ๊ะ เพียงแค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวเท่านั้น ก็ทำหน้าที่เหมือนกุญแจที่ไขทำนบน้ำตาของแม่ยุพาให้พังทลายลงมา เธอปล่อยโฮออกมาอย่างสุดที่จะกลั้นไว้ เป็นน้ำตาแห่งความคิดถึง ความน้อยใจ และความรู้สึกผิดที่อัดอั้นอยู่ในอกมานานหลายวัน แม่ยุพาสารภาพความในใจทั้งหมดกับลูกสาวผ่านเสียงสะอื้น เธอคิดถึงบ้าน คิดถึงสวนทุเรียน คิดถึงเสียงเอะอะโวยวาย และที่สำคัญที่สุด เธอคิดถึงไอ้ลูกเขยของเธอเหลือเกิน การสนทนาของแม่ลูกในค่ำคืนนั้น เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความคิดถึงที่ต่างฝ่ายต่างเก็บงำเอาไว้ บัดนี้กำแพงแห่งทิฐิของคนทั้งสองได้ทลายลงอย่างสิ้นเชิงแล้ว แผนการรับแม่ยายกลับบ้านจึงเริ่มต้นขึ้นในทันที และผู้ที่อาสาทำภารกิจสำคัญนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากไอ่สัน เขายืนยันจะขับรถกระบะคู่ใจไปรับแม่ยายด้วยตัวเองให้ได้ การเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น จึงไม่ใช่การเดินทางข้ามอำเภอธรรมดา แต่มันคือการเดินทางเพื่อไปแก้ไขความผิดพลาด เพื่อเยียวยาหัวใจของคนสองคนให้กลับมาเป็นดังเดิม ตลอดเส้นทาง ไอ่สันครุ่นคิดถึงคำพูดมากมายที่อยากจะบอกกับแม่ยาย แต่คำที่สำคัญที่สุดที่ผุดขึ้นมาในใจ กลับเป็นคำสั้นๆ ที่เขาไม่เคยพูดมันออกมาเลย แต่เมื่อไปถึงที่นั่นจริงๆ เขาจะกล้าพอที่จะเอ่ยคำว่า ขอโทษออกมาหรือไม่ เสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะคู่ใจคันเก่าของไอ่สันดังขึ้น และค่อยๆ เงียบลงเมื่อจอดสนิทอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ของเกริก มันดูแปลกแยกและไม่เข้ากับบรรยากาศรอบข้างอย่างสิ้นเชิง ไอ่สันดับเครื่องยนต์ แต่ยังคงนั่งนิ่งอยู่หลังพวงมาลัย มือของเขากำแน่นจนสั่น เขาสูดหายใจเข้าปอดลึกๆ เพื่อรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูรถแล้วเดินเข้าไปในบ้าน หัวใจของเขาเต้นระรัวราวกับจะทะลุออกมานอกอก ภาพแรกที่เขาเห็นคือแม่ยุพานั่งรออยู่บนโซฟาหรูหราในห้องรับแขกที่กว้างขวาง ท่านนั่งตัวตรงด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เมื่อท่านเห็นเขา ทั้งสองก็สบตากันนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ไม่มีคำพูดใดๆ หลุดออกมาจากปากของใคร มีเพียงความอึดอัดและความรู้สึกมากมายที่ถ่ายทอดผ่านทางแววตาเท่านั้น และเป็นไอ่สันที่ทำลายความเงียบอันน่ากระอักกระอ่วนนั้นก่อน เขาก้าวเท้าที่หนักอึ้งเข้าไปหาแม่ยายช้าๆ ก่อนจะทรุดตัวคุกเข่าลงตรงหน้าราวกับหมดแรง น้ำเสียงของเขาสั่นเครือจนแทบจับใจความไม่ได้ แม่ กลับบ้านเรานะ ผมขอโทษ สิ้นเสียงคำว่า ขอโทษ หยดน้ำตาของลูกผู้ชายก็ร่วงเผาะ วินาทีนั้นเอง ทิฐิทั้งหมดในใจของแม่ยุพาก็พังทลายลงไม่มีชิ้นดี ท่านปล่อยโฮออกมาอย่างสุดที่จะกลั้นไว้ ก่อนจะโผเข้าดึงร่างของลูกเขยตัวแสบเข้ามากอดแน่น ฉันก็ขอโทษที่มองแกผิดมาตลอดไอ่สัน สองร่างของแม่ยายและลูกเขยที่ไม่เคยลงรอยกัน กอดกันกลม ท่ามกลางน้ำตาแห่งการให้อภัยและความเข้าใจ ระหว่างทางกลับบ้านบนรถกระบะคันเดิม บรรยากาศกลับอบอวลไปด้วยความอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน พวกเขาได้เปิดใจคุยกันในทุกๆ เรื่องที่เคยบาดหมางใจกัน ไอ่สันให้สัญญาอย่างหนักแน่นว่า ต่อไปนี้จะปรับปรุงตัว จะไม่พูดจาหยอกล้อแรงๆ ให้แม่ต้องเสียใจอีก ส่วนแม่ยุพาเองก็บอกว่าจะพยายามเปิดใจและเรียนรู้ที่จะเข้าใจวิธีการแสดงความรักในแบบฉบับของเขาให้มากยิ่งขึ้น กำแพงที่เคยกั้นขวางคนทั้งคู่ได้ทลายลงแล้ว เหลือเพียงสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่เขตบ้านสวนที่คุ้นเคย ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ก็ไม่เหมือนเดิมซะทีเดียว บรรยากาศยังคงมีเสียงดังจอแจจากการทักทายของเพื่อนบ้าน และเสียงวิ่งเล่นของเด็กๆ แต่เสียงเหล่านั้นกลับฟังดูอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความสุข มันคือเสียงของบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจอย่างแท้จริง มื้อเย็นวันนั้น ทุกคนกลับมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันที่โต๊ะอาหารตัวเดิมอีกครั้ง แม่ยุพาตักแกงส้มปลาช่อนร้อนๆ ราดลงบนข้าวสวยในจานของไอ่สันจนพูน ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แสร้งทำเป็นดุดันว่า กินเข้าไปเยอะๆ นะไอ่สัน จะได้มีแรงมาให้ฉันด่า ไอ่สันยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวครบทุกซี่ เขาตักแกงเข้าปากคำโต แล้วตอบกลับอย่างอารมณ์ดี แน่นอนอยู่แล้วครับแม่ รักแม่นะครับ ก่อนจะหันไปขยิบตาให้มาลีอย่างมีชัย บ้านหลังน้อยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ด้วยเสียงหัวเราะและเสียงบ่นอันเป็นที่รักของแม่ยายของไอ่สันตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งความรักและความห่วงใยก็ไม่ได้มาในรูปแบบของคำพูดหวานๆ หรือของขวัญราคาแพงเสมอไป แต่มันอาจซ่อนอยู่ในการกระทำเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้กระทั่งในคำบ่นและเสียงทะเลาะที่คอยทำให้บ้านของเราไม่เงียบเหงา จงมองให้ลึกถึงการกระทำ แล้วเราจะเห็นความรักที่แท้จริง ขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้นะครับ